พวกเองนะมีบุญแต่กรรมมันมึงบังอยู่แล้วเจ้าพ่อ85อะไรเนี่ยจะช่วยฉันได้จริงเหรอจ้าพี่ดินไม่ลองก็ไม่รู้นะคะคุณนุชได้โปรดเมตตาขอเลขตรงๆนะเจ้าฮ้างวดนี้คะ8 5้าามันอักออก31อหนึ่งหมายความว่ายังไงเจ้าฮ้าง เองก็เอา8บวกกับ5สิว่ามันได้เท่าไรหน่งสาเจ้าค่ะถ้าเองกลับล่ะสาหนึ่งเจ้าค่ะเจ้าแม่แร่างทรงนานอักษรสวรรค์ผัวของเจ้าหล่อราวกับเทพ,พระบุเสดยดาดที่เจ้าชูมากลักหลายใจท่านนายพลรักเดียวใจเดียวน่าสันเสริญยิ่งนักอันนี้แน่นเลยนะท่านเจ้าคะ ฉันก็เป็นเมียคนหนึ่งของท่านเหมือนกันเมียน้อยเหรอไปเจอร่างทรงปู่เจ้าที่เก่งทางด้านคุณใสและสเสน,น่ห์ยาวแฝกแกงยาไม่อับเอาไปสั่ไรฉันขอค่าตัวเพิ่มได้ไหมอ่ะถ้าดีควรได้ค่าแรงเพิ่มค้าต้องอมผมอมตะปูไว้ในปากเสี่ยงก็แก้อีกต่อไปอ่ะพวกเราจะไม่พลาดอีกแล้วค่ะไม่มีต่อไปแล้วล่ะค่ะเพราะฉันไม่คิดจะทำอะไรต่อไปแล้ว นีอ,อะไรจะให้ขอ้อวยฉันอยากให้พี่การอยู่แต่ที่บ้านไม่จากฉันออกไปไหนเลยเจ้าค่ะผมขอเสนอให้ตัดขาได้งสองข้างทีครับ